เฮียว่า พ่อเคยรักเดียวบ้างไหมครับ ขอบคุณนะครับ ที่ปกป้องเดียวมาตลอด
น้องเดียว
ขอบคุณนะครับ ที่ไม่ยอมปล่อยมือเดียว เดียวจะปล่อยมือออกจากวงเทเลวิท เดียวอยากมีชีวิตเป็นของตัวเอง เดียวไม่อยากเป็นทชาวงเทเลวิทอีกต่อไปแล้ว
น้องเดียวมาเป็นเฉินกับเฮียไหม แต่ก่อนจะเป็นเฉิน เราไปอาบน้ำกันก่อนไหม
ได้ครับ